สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักทุกสถานะเลยค่ะ ของชาวธาตุน้ำประจำวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนค่ะ ซึ่งสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะโบขออนุญาตลง detail ให้นิดนึงนะ ในส่วนของคนที่เกิดราศีมีนกรกฎพิจิกเนี่ย เราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ส่วนคนที่เกิดราศีพิจิกค่ะ จะเป็นคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ เพราะฉะนั้นชาวสองธาตุน้ำหรือชาวธาตุน้ำเองก็ดีนะคะ มารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วใครก็ตามนะคะที่เอ่อถนัดแล้วก็คุ้นชินในส่วนของศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะใดๆแล้วคุณก็ต้องดึงดูดแต่พลังงานที่ดีๆไปอยู่แล้วนะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะนะ ถ้าอยากได้ความแม่นยำหรืออยากได้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจแบบหลักๆเลยเนาะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ มาดูเป็นการส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe ยังไม่เคยกดติดตามนะคะ สามารถกดติดตามมากันได้ในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ดี TikTok ก็ดี หรือ YouTube ก็ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ support กันทุกช่องทางเลยนะคะ มาค่ะ ในส่วนของเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามสถานะด้วยกันค่ะ สถานะแรกก็คือสถานะของคนโสด สถานะที่สองคือสถานะของคนคุย สถานะที่สามค่ะ ก็คือสถานะ คนมีคู่นะคะป่ะ เราขออนุญาตเช็คนิดนึงว่าคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้และก่อนหน้านี้นะคะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้และก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างนะคะ ว้าว คุณเห็นผู้หญิงผู้ชายสองคนนี้ไหม โอ้ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างเพศหรือเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีการหวนกลับคืนมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางผู้บางคนแฟนเก่ากลับมา <laughs> คนเก่าๆกลับมาในชีวิตนะคะ เอ่อ เหมือนมันมีเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่ soulmate twin flame หรืออะไรใดๆก็ดีนะ เวียนเข้ามาหาคุณในช่วงระยะนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ มีเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะเข้ามาในหัวคุณเยอะเหมือนกันหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ เอ๊ะ แต่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันน่าจะอยู่ในลักษณะของ ถ้าคุณเป็นคนโสด ก็จะอีกโหมดหนึ่งคนคุยก็จะอีกโหมดหนึ่งคนมีคู่ก็จะอีกโหมดหนึ่งแต่ภาพรวมแล้วดูเหมือนจะมีคนเก่าๆคนที่เคยรู้จัก นะเข้ามาในความสัมพันธ์ของผู้คุณกันค่ะนะชาวธาตุ น้ำนะมีนกรกฎพิจิกในเบื้องต้นนะคะเปิดดูเลยแล้วกันค่ะของคนโสดค่ะชาวราศีพิจิกช่วง ไม่ใช่ชาวราศีพิจิกสิชาวธาตุน้ำนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะชาวธาตุน้ำว่าคนโสดช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะคุณคือใครเป็นอย่างไรบ้าง คุณเป็นทั้งควีนทั้งคิงในคนเดียวกันเลยเหรอคนโสด เหมือนคุณไม่ต้องการใครแล้วตอนเนี้ยอืม ถ้าใครเข้ามานี่ก็คือต้องเป็นแบบแต่งๆเลยเท่านั้นเออ ถ้าใครเข้ามาเล่นๆไม่เอานะจ๊ะ เล่นๆหัวหัวไม่เอานะจ๊ะจริงจังจ้ะจริงจังจริงใจห้ามจริงโจ้เออ ไม่คุยเล่น ไม่หมายหยอกไก่ไม่เอา นะช่วงนี้ธาตุน้ำจะเป็นคนที่ เอ่อถ้าเป็นคนโสดเนาะ เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ย คุณเป็นสายแบบ fierce อะคุณ fierce อะ ใครมาแบบไม่ดีหรือใครมาในลักษณะของแบบทีเล่นทีจริงทำหมาหยอกไก่คุณ fierce คุณฟาด จนบางคนแบบคิดว่าคุณแบบ หุยคนนี้น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเล่นด้วยไม่ได้แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนใจดีนะอืมจริงๆแล้วคุณเป็นคนใจดีถ้าคนที่แบบสนิทกับคุณจริงๆอ่ะจะรู้ว่าคุณใจดีแล้วดูเหมือนกับว่าคนที่สนิทกับคุณน่ะจะเข้าใจเข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดีเลยอ่ะเออยังไงเนี่ยไหนขอดูนิดนึงนะคะชาวธาตุน้ำคนโสดจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ไหมเอ่ย จะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ไหมเอ่ย ไพ่สามถ้วยมีสิอ๋อ มีเข้ามาชัดเจนกับคุณด้วยนะเออเอาสิ ดูเหมือนจะเป็นคนที่คุณถูกใจ บอกว่าคุณมีคนที่คุณ อยากดิวด้วยอยู่แล้ว ดูเหมือนกับว่าคนที่เข้ามานะคะจะเป็นคนที่เกิดราศีพฤษภค่ะราศีตุลค่ะราศีมีนกรกฎพิจิกเหมือนกับคุณนี่แหละ ตุลกุมมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภนะนะน่าจะเป็น energy ของคนที่เกิดราศีประมาณนี้นะคะยังไงก็ลองดูลองดูเขาเป็นคนที่ตรงสเปคคุณทุกอย่างเลยนะ มันมีพลังงานของคนที่ เข้ามาเพื่อที่จะอยากรู้จักคุณเขาจะ action เข้ามาหาคุณอยากรู้จักคุณ แล้วก็ ดูเหมือนคนคนนี้เขาจริงจังด้วยเพราะคุณต้องการความจริงจังไงเหมือนเหมือนเหมือนเขาเข้ามาจริงจัง คนนี้อาจจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะอาชีพของเขาอาจจะเป็นคนที่แนะแนวทางคนเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้ชอบพูดชอบบอกชอบสอนคนก็ได้หรือเป็นคุณครูอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบุคลิกของเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบแนะนำชอบให้คำแนะนำคนนะคะดูเป็นผู้รู้คนมีหลักการอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วว่าแอบเห็นความเป็นข้าราชการในตัวเขา อัน อันนี้ลอง ลองดูนะ เผื่อ เผื่อมีในโหมดนี้ หรือบางคนแบบ เอ้ย เพิ่งจะเป็นนักศึกษากันอยู่เลย ถ้าเป็นในลักษณะนั้นคือคนที่แบบตรงสเปคคุณเลยอะค่ะ คุณมีสเปคร้อย เขาก็ตรงคุณเก้าสิบเก้าอะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะเจอกันตามงานสังสรรค์ ดื่มเที่ยวกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาจีบคุณก่อน เขาจะมา action หาคุณก่อน หรือว่ามีโอกาสได้เจอกันก็แบบกับเพื่อนกับฝูงแนะนำมาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ทีนี้ขอไพ่บทสรุปนะคะ ของคนโสดนะ สักสามใบนะ ว้าว ไปมูมาใช่ไหม มูมาเขาก็ทำงานให้ไง เขาก็จัดให้ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จัดให้ไง เหมือนหลายๆคนไปมูมา เหมือนหลายๆคนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา แล้วก็ได้ คนคนนี้นั่นแหละ <laughs> นะ มันท่านกำลังทำงาน ทำงานให้แล้วนะคะ กามเทพแผงสอนจะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นนะจ๊ะ บางคนเนี่ยกลายเป็นสิบสี่อีกครั้งกันเลยทีเดียวนะ ก็ขอให้พลังงานดีๆแบบนี้นะคะ ของชาวธาตุน้ำคนโสดทุกๆคนนะคะ ได้รับกันทุกคนเลยแล้วกันเนาะ ถ้ามันจะเป็นคู่กันยังไงมันก็เป็นคู่กันอยู่แล้วแหละ เออ ไม่ต้องแบบ คิดเยอะนะ แต่จะเป็นคู่สั้นคู่ยาวคู่อะไรก็ ก็อันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละคน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังข้อความนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงจังเลยคุณโบ อยากจะเพิ่มเติมอะไรดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ มาเช็คกันได้ว่าเป็นคู่กันจริงๆไหมเนาะ แล้วเขามาจริงๆหรือเปล่าพี่โบจะมาช่วงไหนอะไรยังไงลง detail ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ไปกันต่อที่สถานะของคนที่ไม่ชัดเจนกันดีกว่านะคะ คุณเป็นอย่างไรช่วงนี้ In love ว้าว Toxic แล้วหนึ่ง ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้ตัวคุณเองก็โฟกัสที่ตัวเองเนาะใช่ปะ เหมือนโฟกัสที่ตัวเอง พยายามฮีลตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น ขณะที่คุณรักตัวเองแล้วก็เสริมเสน่ห์ดูแลตัวเองคุณก็ เอ่อ ยังทำงานในความสัมพันธ์อยู่นะ คุยได้ เออ คุยได้อะไรได้ แต่ ลึกๆแล้วคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณ คุณรู้อะไรมา คุณต้องไปรู้อะไรมา ใช่ไหม คุณไปรู้ความลับบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขามาใช่ไหม มันทำให้ มันเลยทำให้คุณแบบ กลับมารักตัวเองมากขึ้น เออ กลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาบริหารเสน่ห์ เออ อาจจะบริหารเสน่ห์เพื่อคนคนนี้ หรืออาจจะบริหารเสน่ห์เพื่อคนต่อไปก็ได้ นะคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วอะดูเหมือนคุณกำลัง กำลังไม่อยากรับรู้อะไร ไม่อยากเจอเรื่อง toxic ในชีวิตอะ ไม่อยากเห็นอะ ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากอะไร ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นแกล้งโง่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ดูเหมือนคุณกำลังอยู่ในโหมดนี้ อยู่ในลักษณะนี้นะ ทีนี้เรามาดูคนคุยของคุณกันดีกว่าค่ะ คนคุยไม่ชัดเจนของคุณนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ไหนดูหน่อยว่าเขาคือใคร เขาคือใครคะ อุ๊ย โอ้ เหมือนเขาเล่นกับใจคุณเนาะ ใช่ไหม คุณรู้สึกได้ใช่ไหม โบว่าคุณรู้สึกได้ ถ้าคนธาตุน้ำ โบว่าคุณ คุณรู้สึกได้ อ่ะ ว่ากันไป คนคนนี้เขาอาจจะเกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะ หนักๆไปที่ราศีกุมนะคะ แล้วก็เห็น energy ของคนที่เกิดราศีเมษด้วยนะ อืม เมษสิงห์ธนู โบว่าคนคนนี้เขา จะโกรธโบไหม ถ้าโบจะบอกว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณเลยอะ เขาดูเหมือน เขาเพิ่งเลิกกับใครมา เหมือนเขาเสียใจกับใครมา แล้วมาหาเหมือนแบบ ตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะฮีลใจตัวเองอะ ดูเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไปไหม รู้สึกได้ถึงความเห็นแก่ตัวในคนคนนี้ อันนี้โบไม่ได้ว่าคนคุยของคุณนะ แต่ว่าโบมีความรู้สึก ลึกๆว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำกับคุณน่ะ ถามว่าเขามีความรักให้ไหม มีความรู้สึกที่ดีๆให้ไหม เขามีความต้องการค่ะ เขาต้องการ อืม เหมือนช่วงจังหวะที่คุณเจอเขาอะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวเขาเองอะ รู้สึกแบบกำลังหาคนมาฮีลใจอะ เหมือนเพิ่งเสียใจ เพิ่งอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ แล้วบังเอิญแบบได้มาคุยกับคุณ ได้มาเจอคุณ ซึ่งมันเป็นคนที่ อุ๊ย คุณเป็นคนดีในสายตาเขามากๆเลยอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ โอเค เห็น มองโลกในแง่ดีอะ เขาก็รู้สึกได้ถึงอะไรที่ดีๆในตัวคุณ เขาก็พยายามนะคะ พยายามที่จะโฟกัสในสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขา ทำให้เขาแบบเป็นคนเปลี่ยนจากคนที่แบบ คือ เอิ่ม ไม่สบายใจมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นคนที่แข็งแรง สภาพจิตใจแข็งแรงได้อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย โบก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับคุณนะคะ แต่สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดอะ มันเป็นเรื่องจริงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาไม่อยากให้คุณรู้ แล้วก็โกหกคุณอยู่ โบว่าคุณรู้ได้ด้วยตัวเองนะ แต่คุณเลือกที่จะไม่อยากรับรู้มัน ไพ่คุณขึ้นแปดดาบอะ ปิดหูปิดตาไม่รับรู้ ไม่ ไม่รับรู้ว่าคนคนนี้เขาทำอะไรกับคุณ พยายามแบบไม่สนใจ พยายามปล่อยผ่าน แต่ energy คุณดีมากเลย ไพ่คุณขึ้น The World เนี่ย มัน มันดี มันดี คุณดูแบบรักตัวเอง นะแต่ถามถามว่าเขามีโอกาสที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหม มี นะ ในช่วงนี้มี แล้วก็ขอขอเปิดไพ่ ไพ่บทสรุปเลยแล้วกัน ไม่พูดเยอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง คนคนนี้เหมือนไปดูดวงมา ไม่คุณก็เขาไปดูดวงมา เออ มันถึงเวลาแล้วค่ะ มันถึงเวลาที่คุณต้องรู้ความจริงแล้ว ถ้าไม่ใช่มันก็จะไปเอง ถ้ามันใช่มันก็จะอยู่ แต่ดูเหมือนกับว่าไพ่พระขึ้นน่ะ ไพ่พระขึ้น ไพ่จัตติขึ้นน่ะ สิ่งที่มันจะต้องชัดเจนมันจะปรากฏด้วยตัวมันเองนะคะ ดูเหมือนกับว่า เนี่ย ช่วงเนี้ยตัวคุณเองจะจะจะรู้จะเห็นอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะคุณคุณธาตุน้ำอ่ะ คุณอารมณ์คุณแปรปรวน คุณมีความใจดี คุณมีความใจเย็น คุณมีความโอบอ้อมอารีนะ บางครั้งคุณใจดี คุณต้องใจดีให้ถูกคนนะ เออ ต้องใจดีให้ถูกคนนะ รู้ไหม อืม ก็ ขอให้คุณเลือกถูกแล้วกันนะคะ นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ สถานะไม่ชัดเจน แล้วก็ใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจหรืออยากจะลองดู เพราะว่ามันในส่วนนี้มันมันเป็นภาพรวมเนาะ มันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะตรงหรือมันจะไม่ตรงก็ได้ พยายามดึงดูดไปแต่สิ่งที่ดีๆ พยายามงับคำแนะนำที่ดีๆไปปรับใช้ โอเคนะ แต่ถ้าใครอ่ะรู้สึกว่า เออ มันใช่แล้วมันแบบอยากจะแบบว่าไม่อยากเสียเวลาหรือว่าอยากจะไปต่อ อยากรู้ว่ามันเป็นคู่กันไหม แล้วถ้าเกิดว่าไปต่อมันจะเป็นยังไง แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ มาสอบถามคิวกันได้นะคะ ไปกันต่อที่เรื่องราวของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนนะ ก็คือคนที่ตกลงว่ารักกันแหละ เออ ดูใจกันแหละ หรือบางคนเป็นคู่สามีภรรยาอะไรก็ว่าไปนะ มาขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ มีกรกฎพิจิก ธาตุน้ำนะ ว้าว ช่วงนี้เป็นคุณเป็นควีนเหรียญ third party ทำไมล่ะ แน่ ร้ายนะเราเนี่ย ร้ายนะเราเนี่ยธาตุน้ำ ใครเป็นชาวสองธาตุน้ำอย่ามาดูเด้อ <laughs> คนมีคู่ คนมีคู่ธาตุน้ำอย่ามาดูเด้อนะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าคุณอะ ธาตุน้ำ ช่วงนี้คุณอ่อนไหวง่ายนะ มีใครเข้ามาพยายามทำงานในความสัมพันธ์กับคุณนะ คุณอย่าลืมว่าคุณมีแฟนแล้วนะ คุณมีคู่แล้วนะจ๊ะ คุณอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้กับใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนที่คุณรัก หรือในทางกลับกัน ตัวคุณอาจจะเข้าสังคมเยอะ และเจอคนเยอะ มันก็มีหวั่นไหวบ้างอะไรบ้างเนาะ เพราะคุณเองก็รู้สึกว่า อ่า ฉันหาเงินมาได้ ฉันก็อยากสร้างความสุขให้กับตัวเองนะ เพราะดูเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่รักตัวเองเนาะ เวลาสร้างเวลาทำอะไรก็ เอ่อ เปย์ตัวเองแหละ เป็นคนชอบเปย์ตัวเองแหละ แต่บางทีในสังคมที่คุณไปมา บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็มีอะไรที่มันยั่วยุเนาะ ก็ระมัดระวังละกันนะคะ ทีเนี้ยดูในส่วนของคนที่ เป็นคนรักของคุณหน่อย เขาคือใครคะ เขาคือใคร เขาคือมีน เอ่อ พฤ มิถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนูนะคะ อุ๊ยคุณ สามถ้วย สามดาบ สามเหรียญ ไม่มีอะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรมันโป๊ะเชะขนาดนี้นะ อืม บอกไว้ก่อนนะว่า ใครที่ความรักดีอยู่แล้วไม่ต้องดู แต่ถ้าเกิดว่าคิดจะดู ดูเป็นไกด์ไลน์ได้ ดูแล้วไปวิเคราะห์ตามได้ ไพ่บอกมาชัดเจนมากค่ะว่าคนที่เกิดในธาตุน้ำเนาะ มีนกรกฎพิจิก อ่ะดวงนี้ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ ดูเป็นแบบดูเป็นแนวทางนะคะ โบมองว่าคุณกำลัง ไม่คุณก็เขานะ พร้อมและ พร้อมและ ที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง ฉันรู้นะว่าเธอมีใคร อย่าให้จับได้นะ เออ คิดเอาว่าเสียงนี้มันจะต้องเกิดจากใคร คิดเอาเอง ว่าเสียงนี้มันจะต้องเกิดมาจากฝั่งไหน ฝั่งคุณหรือฝั่งเขา แต่หนักๆไปที่ฝั่งคุณ ฝั่งเขาใจออกเพราะรู้ เพราะเจ็บ ฝั่งคุณกำลังเริ่มต้นในการทำงาน หรือมันอาจจะสลับฝั่งก็ได้ เพราะดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขายังรักคุณอยู่ โมเมนต์ฝั่งเขามันเป็นโมเมนต์ของคนรัก โมเมนต์ของคนที่พร้อมที่จะเดินจากไป โมเมนต์ของคนที่เสียสละ แต่อย่าลืมว่ามันอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้ มันมีใครคนใดคนหนึ่งต้องการที่จะเสียสละในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อาจจะถอยออกมาคนละก้าว หรืออาจจะไปต่อแบบ ลุ้นนะกันว่าจะคนที่จะทำงานในความสัมพันธ์ต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย ให้โอกาส มันมีโหมดของการให้โอกาสนะคะ มันมีโหมดของการให้โอกาส แล้วจะให้โอกาสกันสำเร็จด้วยนะ มองว่าถ้าใครก็ตามเจอสถานการณ์ความรักในลักษณะนี้ ขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะ ก็ถ้าจะให้ลงดีเทลมันลงไปอีกเยอะเลย แต่อันนี้มันเป็นดวงรวมไง แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เจอ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วไปปรับใช้ มันจะได้ไม่เจอ ใครที่กำลังรู้สึกเอ๊ะ ช่วงนี้คุณมีเซนส์แรง ถ้าเกิดว่าคุณเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะกับตัวเอง หรือเอ๊ะกับแฟน หรือเอ๊ะกับใครก็ตาม สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำคือสตินะคะ คุณต้องมีสติ คุณต้องมีสตินะ ไม่วีน ไม่เหวี่ยง ไม่พยายามแบบทำให้ชีวิตมัน toxic แต่ให้คุณไปโฟกัสกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง ให้คุณค่าตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องคุยว่าจะไปต่อแบบไหน จะทำอย่างไรนะ และถ้า ถ้าเกิดว่าคุณคุยแค่ว่าจะไปต่อแบบไหนยังไง คุณไม่ต้องมาคุยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ให้คุณโฟกัสถึงอนาคตของคุณทั้งคู่เลย ถ้าไปต่อแล้วเจอเรื่องนี้ไม่ได้นะ มันมีผลเสียกับการวางแผนครอบครัวหรือการที่เราแบบจะใช้ชีวิตกันมัน มันจะเสียเวลาไปเฉยๆ คุยกันดีๆนะ ธาตุน้ำเป็นคนคุยไม่ค่อยดี คุยแบบ นึกออกไหม เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะจบความสัมพันธ์ก็ ถ้าเกิดว่ามีใครถอยเนาะ ถอยออกมาเพื่อดูใจตัวเองก่อน ถ้ามันใช่อ่ะ ค่อยกลับมาให้โอกาสกัน อะไรก็ว่าไปพูดกันดีๆ คุยกันดีๆ นะ อย่าใช้อารมณ์ พอไพ่มันแอบบอกว่าคุณน่ะจะให้โอกาสกัน เพราะถ้าการให้โอกาสกันในครั้งเนี้ย มันกลับมาแล้วมันกลายเป็นความหวาดระแวงอ่ะ ด้วยการที่เราคุยกันไม่ดีอ่ะ มันไม่ มันไม่แฮปปี้ โอเคนะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เจอก็ลองไปปรับใช้ในส่วนที่ควรที่จะปรับใช้ได้เอาละกันนะ ส่วนใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะ โบว่าหลายๆคนอาจจะโดนแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาหาโบได้นะ ยังไงตรงไม่ตรงต้องขออภัยด้วยนะคะนะ พลังงานเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับใครหรือว่าไม่ตรงกับใครนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะ ก็จะได้นำนำสิ่งที่มันเป็นคำแนะนำให้ได้มากกว่า การอ่านพลังงานหน้าไพ่แบบนี้ละกันเนาะ เพราะว่าไพ่มันออกมาแบบนี้เราก็อยากจะอ่านให้มันแบบให้มันดีที่สุดแหละ แต่ว่าถ้ามันออกมาในลักษณะที่เนี่ยมันออกมาในลักษณะนี้มันอวยไม่ได้จริงๆ มันอวยไม่ได้จริงๆโบต้องขออภัย แล้วก็เนี่ยแหละจะให้คำแนะนำไปนะคะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะนะ ก็ขอบคุณสำหรับเอ่อชาวธาตุไฟ อ๋อ อ๋อ เรายังไม่ได้เปิดไพ่บทสรุปเรื่องราวความรักของคุณกันนี่นา ไหนขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ชาวธาตุ ชาวธาตุน้ำ พูดผิด อุ้ยโบหลงพูดชาวธาตุไฟไปหลายคำแล้วเนาะ อ๋อ ชาวธาตุน้ำนะ ขอคำแนะนำ โอเค คุณต้องเติมความหวานให้กันเนาะ คุณรักกันอยู่ ความรักของคุณอะชาวธาตุน้ำช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ย โบมองว่าอะไรก็ตามที่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆต่อกันอยู่ ให้โอกาสกันนะ คุยกันเยอะๆ ทำกิจกรรมร่วมกันเยอะๆ ยิ่งถ้าคนเป็นคู่กันนี่ยิ่งต้องหากิจกรรมทำร่วมกันเยอะๆ กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้แหละไปดูเอานะ อะไรที่คิดว่ามันไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ไปทำกันซะนะ มันจะได้ดีขึ้นเนาะ <laughs> นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ